วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรอินทรีย์ชีวภาพแบบพอเพียง หมู่เก้า
ครับสำหรับวิสาหกิจชุมชนนะครับ ก็เริ่มต้นโครงการก็จะเป็นโครงการเกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริมปลูกผักอินทรีย์นะครับ ขายให้กับท้องตลาดทั่วไป เราเริ่มทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ปัจจุบันนะครับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการของเรานะครับ เป็นการปลูกต้นไม้นะครับ และเกษตรกรที่ทำข้าวอินทรีย์ ปัจจุบันมี ยี่สิบสาม ราย แล้วก็มีสมาชิกผู้เข้าร่วมโครงการนะครับ รวมทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า รายใน สี่ จังหวัดนะครับสำหรับตอนนี้หุ้นในระบบมีประมาณ สี่หมื่นห้าพัน หุ้นครับ หุ้นละ หนึ่งร้อย บาทครับ ก็จะมีเงินสำรองตอนนี้ สี่ล้านห้าแสนบาทครับ ครับสำหรับข้าวอินทรีย์นะครับ ตอนนี้ก็ได้รับมาตรฐานเป็น อี ยู และก็ เอ็น โอ พี ครับ ก็ปีนี้สมาชิกของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อยู่ที่ สามสิบเอ็ด ไร่นะครับ พื้นที่ ห้าร้อยสิบเจ็ด ไร่ ผลผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตันครับ สำหรับการรวบรวมครับ เราก็จะมีการเปิดรับข้าวจากสมาชิกนะครับ เป็นปีนี้เราจะซื้อเป็นข้าวที่แห้งแล้วนะครับเราจะมีโกดังเก็บรวบรวมครับ จะมีอยู่สองที่นะครับ เราจะแยกเป็นโกดังที่เป็นออร์แกนิกนะครับ แล้วก็โกดังที่เป็นข้าวปรับเปลี่ยนครับ ครับสำหรับขั้นตอนการทำข้าวอินทรีย์ ขั้นตอนแรกจะมีการไถกบตอซังนะครับ ซึ่งจะเป็นข้าวของขอบปีที่แล้วนะครับ ไถกบตอซังเสร็จนะครับ ก็จะมีการไถดะนะครับ ไถพรวนนะครับ สารชีวพันธุ์หรือว่าปุ๋ยต่างๆเนี่ยต้องได้รับการรับรองจากทางกลุ่มนะครับ ว่าสามารถใช้ได้นะครับ การเก็บเกี่ยวเนี่ยทางกลุ่มก็จะมีการจำกัดเกี่ยวกับเรื่องอาการใช้รถนะครับ ซึ่งเป็นรถเกี่ยวนะครับ เกษตรกรต้องแจ้งให้กับทางกลุ่มทราบว่าจะใช้เครื่องจักรของใครนะครับ ใครเป็นเจ้าของแล้วก็ผ่านกระบวนการการทำความสะอาดมาอย่างไร ซึ่งตัวนี้ทางกลุ่มก็จะมีการจัดอบรมให้เกษตรกรได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องข้อบังคับต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องการเก็บเกี่ยวนะครับสำหรับการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวนะครับ เราก็จะมีการส่งเสริมให้กับเกษตรกรนะครับ คือไม่ให้เผานะครับตอซังภายในนาข้าวนะครับ ซึ่งเราจะเปลี่ยนเป็นกระบวนการการไถกบตอซังนะครับ แล้วก็ปลูกพืชหลังนานะครับ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ แล้วก็เป็นการปรับปรุงบำรุงดินให้กับแปลงนาของเกษตรกรไปด้วยนะครับ ทางกลุ่มก็มีการส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องการปลูกถั่วพ้านะครับ แล้วก็ปอเทืองนะครับ เพื่อจะให้เกษตรกรนำไปปรับปรุงบำรุงดิน แล้วก็สามารถเป็นรายได้ให้เกษตรกรในการเก็บเมล็ดพันธุ์ขายคืนให้กับกลุ่มนะครับ ซึ่งกลุ่มก็รับซื้อเมล็ดพันธุ์พวกนี้คืนนะครับสำหรับช่องทางการตลาดการขายก็จะมีอยู่สองรูปแบบ ก็จะหนึ่งก็จะเป็นรูปแบบการขายเป็นข้าวเปลือกนะครับ ก็คือเราสามารถขายที่จะเป็นข้าวที่ยังไม่ได้ผ่านการสีนะให้กับผู้รับซื้ออีกด้านหนึ่งแล้วก็ รูปแบบที่สองก็คือการแปรรูปครับแปรรูปเป็นข้าวสารนะครับก็จะมีที่เราทำก็จะมีข้าวหอมมะลิขัดขาวนะครับหอมมะลิกล้องข้าวสามสีนะครับแล้วก็ข้าวน้ำนมครับที่ขายก็ช่องทางการขายก็จะมีเป็นออฟไลน์ครับหมายถึงว่าขายที่หน้าร้านนะครับเราก็จะมีศูนย์ของวิสาหกิจก็จะมีที่ตั้งโชว์แล้วก็ที่จำหน่ายที่วิสาหกิจชุมชนนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นช่องทางออนไลน์ครับทาง Facebook นะครับ
การที่เขามาร่วมวิสาหกิจชุมชนเนาะค่ะก็มีการขายข้าวผลิตข้าวค่ะ สีข้าวสารขายแล้วก็ขายไปต่างประเทศร่วมกลุ่มกันมาสีข้าวผลิตแล้วก็บรรจุไปขายต่างประเทศได้ราคาดีขึ้นแล้วก็ชีวิตก็ดีขึ้นครอบครัวก็มีความสุขกว่าเก่าค่ะ เพราะว่ามีรายได้ดีกว่าเก่าค่ะ
ตัวที่สองนะครับจะเป็นโครงการเกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริมการปลูกกล้าไม้นะครับทางกลุ่มนี้ก็จะได้รับเงินทุนมาจากบริษัท The Pure Project นะครับทำมารักษาประเทศไทยนะครับซึ่งตัวนี้เขาจะมาส่งเสริมให้เกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกต้นไม้เพื่อสร้างความหลากหลายในพื้นที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรจำนวนต้นไม้ที่ปลูกในปี สองพันยี่สิบสี่ จำนวน ห้าแสน ต้นซึ่งเรากระจายอยู่มีจังหวัดอำนาจเจริญอุบลราชธานียโสธรแล้วก็สุรินทร์ปีนี้นะครับเราส่งเสริมอยู่ที่สี่จังหวัดโครงการตัวนี้นะครับเอ่อมันจะเป็นโครงการที่ทำในรูปแบบวิสาหกิจเพื่อสังคม Social Enterprise ก็คือเราจะทำเหมือนรูปแบบธุรกิจครับก็คือเราสามารถให้ต้นไม้กับเกษตรกรในพื้นที่ได้เพื่อจะสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีในพื้นที่ของเกษตรกรเมื่อเกษตรกรมีสิ่งแวดล้อมที่ดีครับเขาก็จะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นหมายถึงว่าเขาสามารถที่จะขายทั้งพวกไม้ผลนะครับที่เราแจกไปให้เกษตรกรก็สามารถขายได้แล้วก็ต่อไปก็คือเกี่ยวกับเรื่องเป็นพวกไม้ป่านะครับ
จากผมเข้ามาในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนี่ได้รับผลดีคือเรื่องของต้นไม้นี่เพิ่นมาแนะนำมาให้ปลูกดีมากเลยครับรายได้ก็เพิ่มขึ้นหลายๆอย่างที่ดีขึ้นกว่าเก่าครับ
สำหรับหน้าที่การบริหารจัดการของกลุ่มนะครับก็จะมีหนึ่งนะครับการตลาดนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการดูแลเกี่ยวกับเรื่องการขายการรับซื้อแล้วก็การหาลูกค้าอย่างที่สองก็คือฝ่ายผลิตตอนนี้ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องการจัดการเรื่องต้นไม้การตรวจแปลงนาข้าวนะครับการตรวจรับรองมาตรฐานต่างๆฝ่ายบริหารงานนะครับก็จะเป็นการหาองค์ความรู้มาให้กับเกษตรกรนะครับก็การจัดอบรมให้เกษตรกรเนี่ยก็จะทางกลุ่มกำหนดอยู่ที่อย่างน้อยนะครับต้องมีหนึ่งครั้งต่อปีนะครับซึ่งจะเป็นการประชุมสามัญประจำปีนะครับของกลุ่มวิสาหกิจครับด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านการประชาสัมพันธ์นะครับก็จะเป็นเรื่องทั้งการโฆษณาให้กับกลุ่มนะครับกระจายข้อมูลข่าวสารกลุ่มนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นมีการรับสมัครเมื่อไหร่การขายเมื่อไหร่นะครับ ทางกลุ่มวางไว้ก็คือจะเป็นรูปแบบนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกำไรนะครับ ก็จะมีนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรกนะครับ จะเป็นให้กับคณะกรรมการนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะให้กับการลงทุนต่างๆนะครับ หมายถึงว่าเก็บไว้เป็นเงินสำรองในการลงทุนไว้ซื้อไว้ลงทุนจัดจ้างนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นการปันผลคืนให้กับเกษตรกรนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นการช่วยสาธารณประโยชน์ครับ การทำโรงทานนะครับ การซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับโรงเรียนหรือว่าบริจาคให้กับโรงพยาบาล แล้วก็อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายก็คือเอาไว้ในงานซ่อมบำรุงเครื่องจักรครับ ทางกลุ่มเองก็จะมีการนำเศษวัสดุเหลือใช้นะครับ จากการแปรรูปข้าวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นรำข้าวแกบนะครับ กลับมาทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับ เพื่อเป็นการลดขยะเราก็จะมาใช้ในพื้นที่ของเกษตรกรนะครับ แล้วก็ต่อไปทางด้านเด็กและเยาวชนหรือว่าเกษตร ทางเราก็จะมีการจัดอบรมนะครับ ให้กับเกษตรกรที่มีบุตรหลานให้นำบุตรหลานเนี่ยมาเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์ดินและน้ำการปลูกต้นไม้ การทำการเกษตรที่เป็นรูปแบบเกษตรอินทรีย์นะครับ เพื่อจะทำให้เกษตรกรมีสุขภาพดีนะครับ และก็เป็นการแนะนำแนวทางให้กับเยาวชนรุ่นใหม่นะครับ ให้มาสนใจเกี่ยวกับด้านการทำการเกษตรนะครับ อยากให้นะครับสมาชิกในครอบครัวของเกษตรกรเนี่ยได้อยู่ร่วมกันนะครับ ไม่อยากให้มี generation gap หมายถึงว่าระยะห่างระหว่างวัย แล้วก็อยากให้ เมื่อเกษตรกรมีงานนะครับ มีรายได้นะครับ ก็จะทำให้ครอบครัวมีความสุขอย่างยั่งยืนครับ